แม่
ปีนี้เป็นปีเธอจริงๆพี่อ้อม
เป็นปีของเธอนะคะ
เป็นปีของเธอจริงๆ
มีผลงานทั้งภาพยนตร์ทั้งละครนะคะ แล้วถ้าหน้าตาจะดีขนาดนี้เราก็ลงจากเวทีกันไปเลยดีกว่า
เราขอไปยืนให้มันสุดขอบเลยได้ไหมคะ
เดินมาสวยๆ สวยๆ นิ่มๆ มาขึ้นมา Ananda มายืนโพสกันเข้าไปอาจัดไป เป็นรางวัล
ก่อนอื่นต้อง นึกคำขอบคุณไม่ออกมีเยอะเหลือเกิน ขอบคุณ คมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ที่มอบรางวัล อันทรงเกียรตินี้ให้กับพลอย แล้วก็ ขอบคุณหม่อมน้อย เป็นอาจารย์ของพลอย แล้วก็ผู้เปรียบเสมือนเป็นพ่อของพลอย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสามมงคลฟิล์มที่ให้โอกาสกับพลอยนะคะ แล้วก็ อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ ที่ให้โอกาสพลอยมาตลอด แล้วก็พลอยดีใจมากจริงๆ แล้วพลอยก็ดีใจมากด้วยที่ว่าวันนี้พลอยพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่า พลอยไม่ใช่นางร้าย แล้วพลอยก็ไม่ใช่นางเอก แต่พลอยเป็นนักแสดงค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณคริสขอบคุณสายป่านนะคะแล้วก็ยินดีด้วยกับนักแสดงเราเรียกเธอว่านักแสดงอย่างเต็มปากเต็มคำนะคะแล้วก็เป็นนักแสดงที่มี
แม่